สบายมากค่ะ รู้สึกสะอาดเหมือนกันที่เราได้ทำสปาจริงๆเลยค่ะ
วันนี้เราจะมาทำสปาฟันด้วยการขูดหินปูนพร้อมกับการทำ GBT ด้วยผงขัดขนาดเล็กนะคะ สามารถช่วยในการทำความสะอาดคราบพลัคบริเวณฟัน รากเทียม และเนื้อเยื่อได้อย่างอ่อนโยน แล้วคุณจะรู้สึกเจ็บน้อยกว่า มีความปลอดภัยต่อเหงือกและฟัน และสามารถขจัดคราบจุลินทรีย์ คราบหินปูนฝังแน่น และชาบุหรี่ หรือสามารถลดการอักเสบของเหงือก และช่วยให้ฟันคุณดูขาวขึ้น รู้สึกสบาย และเรายังเสียวฟันน้อยลงได้ด้วยนะคะ
ความรู้สึกหลังทำนะคะ รู้สึกสดชื่น สบายมากค่ะ รู้สึกสะอาดเหมือนกันที่เราได้ทำสปาจริงๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ไม่เจ็บหรือแทบมีอาการเสียวฟันเลยค่ะ และที่สำคัญใช้เวลาไม่นานนะคะ เป็นการทำฟันแบบใหม่ที่รู้สึกว่าชอบมากๆค่ะ